ต้องรีบ เพราะช่วงนี้ก็เช้าอยู่เนาะเพิ่งจะ10 โมงกว่าๆได้แผลเลยเมื่อกี้นี้ เก่ง ชี้ไปทางนี้เนาะ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชอร์ชา Channel วันนี้พา FC มา เดินชมวิวสวยๆที่ภูสมุย ซึ่งตอนนี้ก็มาถึงแล้วเนาะเนี่ยมา เข้ามาตรงนี้ก็มาที่ภูน้อยก่อนเนาะตรงนี้จะเป็นภูน้อยมาหาอาจารย์ตรงนี้เนาะ แล้วก็จะเดินทางขึ้นภูสมุยข้างบนเนาะเดี๋ยวไปเจอกันเนาะ ระหว่างทางก็จะ ถ่ายบรรยากาศการเดินทางขึ้นให้ FC ได้ดูเนาะ ว่า มันสูงขนาดไหนเนาะเพราะว่าคร่าวๆมาข้อมูลก็ ความสูงประมาณ 1,400 เมตรจากระดับน้ำทะเลเนาะ ภูสมุยเนาะ มาเปิดคลิปอยู่ตรงนี้แหละครับภูน้อยเนาะสงภูน้อยเนี่ย แล้วก็จะ เดินขึ้นไปเนาะ นี่เนาะ ทางข้าม อยู่ตรงนี้เนาะ ข้ามห้วย มีทางขึ้นไปตรงนี้เนาะเป็นสะพานไม้เนาะ นี่ เส้นทางธรรมชาติเนาะ หินก็ต้อง ระวังนะเนาะเพราะว่ามันลื่นเนาะ นี่สะพาน คลาสสิกมาก เป็นขอนไม้ นี่เนาะ ตรงนี้ก็เป็นน้ำแล้วเนาะน้ำไหลลงไป เป็นคล้ายๆน้ำตกกันเนาะ นี่ก็เป็นห้วย มีกบด้วยเนาะ ว่ากบเยอะด้วย นี่แหละ ขึ้นไปตามทางธรรมชาติเนี่ยเนาะ นี่ ไม่มีทาง ถนนหนทางที่มนุษย์สร้าง ขึ้นไปแบบธรรมชาติธรรมชาติเนี่ยเนาะ ครั้งก่อนที่มาเนาะ ครั้งก่อนที่มา มันยังเป็นหน้าแล้งอยู่ มาช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนละ เดือน เดือน 9เนาะ นี่ก็เดือน 9แล้ว ทางขึ้นก็ แบบนี้อะเนาะ ขึ้นตามทางที่น้ำไหลอะเนาะ น้ำไหลก็ว่าได้เนาะ นะครับ หมดแล้วครับ ทางขึ้น ตรงนี้ก็ยังเป็น เขียวอยู่เนาะ มันเขียวอยู่เนาะเพราะหน้าฝน ก็อาจจะ มองไม่ค่อยเห็น สิ่งรอบข้างเท่าไหร่เนาะ แต่ก็มีถนน ทางเดินขึ้นเนาะตรงนี้ ทางเดินขึ้นก็จะมี ป้ายบอกเหมือนเดิมเนาะนี่ ป้ายสีเขียว ป้ายบอกอยู่ ระวังแต่หินแหละเนาะ ถ้าไปเหยียบไปอะไร ลื่นเนาะ ต้องระวังเนาะ มองหาสัญลักษณ์เนาะ เป็นทางนี้เนาะ ทางนั้นไม่มี น่าจะเป็นทางนี้ ช่วงนี้ อาจารย์ว่ามีแต่ ชาวบ้านหาเห็ดเนาะ แต่เรายังไม่เจอเนาะว่าชาวบ้านมาหาเห็ด เราขึ้นมาก็ประมาณ 10 โมงนิดๆเนาะ ไปไหนแล้วทีนี้ ไปตรงนี้มั้ง ทางขึ้นยากนะเนาะ ใช่ป่ะเนี่ย น่าจะใช่อยู่เนาะ ติดเครือเนาะ เครือ เนาะ ป้ายสีแดงอยู่นี่ ก็แสดงว่าใช่ มันก็มาหาเห็ดเลยเนาะ จะไปตรงนี้เนาะ ทางไปทางอื่นไหมเนี่ย ยากเนาะหน้านี้ มาตรงนี้แล้วไปไหนต่อเนี่ย ว่าสีแดงตรงนี้เนาะน่าจะมาทางนี้ว่ะ ตรงนี้ก็ ทางมันก็ ชันเนาะ ป่าอยู่ข้างบนแล้วเนาะน่าจะตรงนี้ ไม้ไผ่มันหักลงมาเนาะ ก็ลุยขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ไม่ต้องรีบ เพราะช่วงนี้ก็เช้าอยู่เนาะเพิ่งจะ10 โมงกว่าๆ เมื่อกี้นี่โดน ไม้ไผ่เนาะ เกี่ยวกระเป๋าไว้แล้วล้มเนาะเสียหลัก ดีที่ไม่แรงเท่าไหร่เนาะ นิดหน่อย นี่เนาะไม้ไผ่ก้านนี้ มันขวางทางเนาะเรายกขึ้น แล้วก็มันมาพอวางลงแล้วมันเกี่ยวกระเป๋าเนาะ ก็จะขึ้นไปมันก็เลยงัดลงไปล้มเสียหลักเลยเนาะ ได้แผลเลย ได้แผลเลยเมื่อกี้นี้ เกงขาดด้วยเนาะ ล้มเมื่อกี้นี้ ล้มหงายหลังดีว่าไม่แรงเท่าไหร่เนาะ ไปเราก็ขึ้นต่อเนาะ เงิน มาเกี่ยว กระเป๋าเนาะมันเลยเซเลย ได้แผลหนึ่งเนาะ ทางขึ้น ตัวนี้จะชั่วหน่อยเนาะ ตัวนี้ สอนชี้มาทางนี้เนาะ น่าจะไปนี่เนาะ เนาะ ไปตามคลองน้ำไหลเนาะ มาคนเดียวโดโดเนาะ ไหนต่อ น่าจะไปตามเนี่ยเนาะ เดาทางไปทีนี้ ช่วงมาตอน ฝนตกนิดๆมันก็ไปง่ายเนาะมันมองเห็นทาง แต่พอมาช่วงนี้ ลึกมันรกเนาะ ค่อนข้างไปลำบากเนาะ ต้องเดาไป ตามถนนเนี่ยเนาะ ชี้ไปทางนี้เนาะ เนาะ จะเป็นตรงนี้แหละ มันมีป่าเพชรป่านี่เนาะ มันก็เลย ปิด ทางเดินเนาะ เจอป่าอยู่ตรงนี้เนาะ เจอลูกศร มาช่วงนี้ มันชั่วหน่อยเนาะ เป็นน้ำไหลมาจากเขาเนาะ ลงชันแล้วเนาะเนี่ย เนาะ ความสูงจากน้ำทะเล 1,400 เมตรเนาะ ลูกศรหันมาทางนี้เนาะ น่าจะไปฝั่งนี้ เนาะ น่าจะขึ้นตรงนี้ หินมัน มีตะไคร่น้ำอยู่เนาะ อันตราย ลื่นเนาะ เอิ้นว่า ในกระเป๋ามันมี ทั้งน้ำ ทั้งหลายอย่างอยู่เนาะ น้ำก็ 4 ขวดเนาะ เอามาเผื่อไว้ ช่วงนี้ก็ ฟังเสียงน้ำไหล สลับกับเสียงหัวใจเนาะ เต้นตึกตึกตึก ช่วงชันแล้วเนาะตรงนี้ มาเจอป่านี่แล้ว ตรงไหนแล้วทีเนี้ยมองหา สัญลักษณ์เนาะ ตรงนี้ยังไม่เจอเนาะ น่าจะไปตรงนี้เนาะ มาครั้งก่อน จำไม่ได้เนาะ เพราะว่า มันไม่รกขนาดนี้เนาะ มันเกี่ยวกระเป๋าเว้ยเนาะ อันตราย น่าจะทางนี้เนาะ ทางไหนดี เห็นสัญลักษณ์เลยเนาะ ตรงน้ำไหลนี่แหละ ทางน้ำไหลเนี่ยเนาะ แต่ว่าพอเดินเดินไปแล้ว มันมองไม่เห็นนะ ป่ามันทึบ เนาะ อยากชั่วหน่อยเนาะ ผ่านป่าไผ่เล็กๆมา เนาะ ใกล้จะถึงแล้วเนาะมองเห็นละ ข้างบน โอ้ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้ก็นอนเนาะ น้ำไหล เสียงน้ำไหล เราก็เดินต่อเนาะ มาตรงนี้แล้วยังไม่ถึงนะ แล้วอีกชั้นหนึ่งเนาะ มันจะมาชั้นเนี้ย แต่ก็ยังดี เพราะว่า มันมองเห็นเนาะ เราจะไปฝั่งนี้เนาะ ลูกศรชี้ น่าจะตาม ร่องน้ำเนี่ยเนาะ นี่เนาะ สัญลักษณ์อยู่นี่ ดีน้ำยังไม่เยอะเนาะ ต้องใช้ทั้ง ความจำทั้งที่แล้วเนาะ แล้วก็การเดาด้วย มาเจอ ต้นไผ่แล้วเนาะ ต้นไผ่นี่อุปสรรค ใหญ่เลยเนาะ การเดินขึ้น ว่าที่ไหนก็ตามเนาะ คนมองไม่เห็นเนาะ มองไม่เห็นพื้น ไม่รู้ว่า เราจะไปเหยียบอะไรมั่งเนาะ ต่อ น่าจะมาทางนี้เนาะอ๋อเนาะ ไปเขียวๆอยู่โน่นเนาะ ถ้ามันเดินง่ายไม่เท่าไหร่เนาะ ขออย่างเดียวฝนจะตกแล้วกันวันนี้ ให้ไป ขึ้นไปดู เรียบร้อยก่อนเนาะ ค่อยตก เอา มาตรงนี้ไปไหนต่อเนี่ย มองหาสัญลักษณ์อยู่เนาะ ไม่เจอ ไปไหนแล้วเนี่ย โอ้น่าจะไปฝั่งนี้เนาะ พอลูกศรมันชี้ไปฝั่งนี้ ไอ้ตัวหนึ่งก็ชี้มานี้ ตัวหนึ่งก็ชี้ไปโน่นเนาะ ออกตรงนี้ นี่ครับ ภูสมุยเนาะ ภูสมุยสมุยอะ แล้วแต่ออกเสียง นี่ สัญลักษณ์อยู่นี่เนาะไปตรงนี้ เป็นทางเดินเนาะ นี่ก็ไปตรงนี้อะ เพราะเป็นทางเนาะ มองก็คล้ายๆทางคนเดินเนาะ ป้ายข้างหน้า ไม่มีมีดสักเล่มเนาะมีดเดินป่า มีแต่มีดเล็กเนาะ ไหนอะ มาถึงนี่ เนาะน่าจะไปนี่ เนาะ ไปลงน้ำเนาะ เจอแมงทับตัวหนึ่งเนาะ แมงอยู่นี่เนาะ นี่ครับ มาถึงทางขึ้นยอดแล้วทีนี้ใกล้แล้ว หลังจากที่เดินมา ผ่านกอเพชรกออะไรเนาะ ที่มันมองไม่ค่อยเห็น มาถึงตรงนี้แล้ว ใกล้จะถึงยอดแล้ว ใกล้จะถึงแล้วตรงนี้ แล้วก็แวะมาตรงนี้หน่อยเนาะ โอ้เหนื่อย เนาะ ทางที่เราขึ้นมาเนาะ เราขึ้นต่อเนาะเนี่ย หลังจากยืนพักอยู่นิดหนึ่งเนาะ เจ้ สุดท้ายเราก็ขึ้นมาถึงแล้วเนาะ ยอดภูสมุยเนาะ นี่ครับ ที่ชมวิว นี่เนาะ หลังจากขึ้นมาบนยอดแล้วเนาะ นี่ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งเนาะ ไม่รู้ภูอะไรตรงนั้น เนาะ ให้ FC ได้ดูเนาะ คุ้มค่ากับการเหนื่อยจริงๆเนาะ สวยมาก